เจ้าสองคนคงอยากจะไปดูพิธีแรกนาขวัญกันสินะ วันนี้เสด็จพ่อรับสั่งให้ตกแต่งนครจัดพระราชพิธียิ่งใหญ่ ปีหนึ่งจะได้เห็นกันสักครั้ง พวกเจ้าไปดูเถอะ เราจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าอย่างนั้นพวกหม่อมฉันขออนุญาตไปชมประเดี๋ยวเดียวเสร็จพระราชพิธีแล้วจะรีบกลับมานะเพคะ
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตามลำพังท่ามกลางความสงบจึงนั่งสมาธิ จนบรรลุปฐมฌาน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย เงาต้นไม้ทั้งหลายเบี่ยงเบนตามแสงแดด แต่เงาของต้นหว้านั้น กลับไม่ได้เอนเอียงอย่างต้นไม้อื่นๆ เมื่อพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็น ต่างพากันประหลาดใจ จึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะให้ทรงทราบ พระองค์ได้รีบเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์
เมื่อวันที่ลูกของเราประสูติใหม่ๆ อสิตดาบสมาเยี่ยม พิจารณาลูกของเราแล้วกราบแทบเท้าอย่างไม่คาดคิด เราก็ได้กราบไปครั้งหนึ่งด้วย มาครั้งนี้ ลูกของเราแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นอีก เราจะขอกราบเป็นครั้งที่สอง
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัย มีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ขุดสระขึ้นสามสระ ภายในพระราชวัง เพื่อให้พระโอรสเล่นสำราญพระทัยร่วมกับพระสหายวัยเดียวกัน ครั้นเจ้าชายเจริญวัยขึ้นพอสมควร จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการ พระราชบิดาจึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครูชื่อวิศวามิตร พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์สิบแปดประการ จนเชี่ยวชาญในเวลาไม่นานนัก เป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา จนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ที่จะสอนต่อไปอีก